สวัสดีครับ มาพบกับ Fresh Novelist eBook นะครับ ในคลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการกำหนดสไตล์นะครับ แล้วก็การจัดการกับหัวข้อต่างๆนะครับ ให้เราทำงานได้ง่ายนะฮะ เรามาดูกันนะครับนะนี่คือไฟล์เดิมนะครับ สไตล์คืออะไร สไตล์คือหน้าแรกนะครับนะฮะมันจะมีให้เลือกว่า normal นะครับนะปกติก็คือมันจะเป็น normal แล้วก็จะมี heading นะครับ heading หนึ่ง heading สองทำทำไมนะฮะสมมตินะเราทำบทนะครับตอนที่ตอนที่หนึ่งนะครับอ่ะแล้วก็เราอยากจะปรับอะไรต่างๆเนี่ยสมมติว่าอยากจะให้มันเอ่อมีเอ่ออยู่ตรงจัดจัดกลาง แล้วก็อะไรนะมีเอ่อระยะห่างนะฮะจากหัวกระดาษประมาณเท่านี้เท่านี้นะครับ ค่อยเข้าเนื้อหาอะไรต่างๆเนี่ยถามว่าถ้าเราไม่จัดสไตล์เนี่ยเราต้องมาทำอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะครับ มันก็ไม่ work นะฮะที่การแล้วก็คือไปตรง heading หนึ่งนะครับปุ๊บอ่าเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็น heading แล้ว ทีนี้ประเด็นคือมันไม่สวยนะครับ เราจะทำยังไงนะฮะอยากจะให้มันเป็นอย่างที่เราต้องการนะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ heading แล้วครับ เราก็ไปที่อ่า modify นะครับปุ๊บนะฮะเข้ามานี้เราก็จะมาเจอนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ชื่อนะครับ heading หนึ่งเราก็ปล่อยไปตามนั้นนะครับ base style นะครับดูฟอนต์นะครับ formatting อ่ะดูตรงนี้ก่อนนะครับ font formatting ไอ้ตรงนี้มันเป็นลาตินนะฮะหมายความว่าถ้าเกิดคุณเปลี่ยนตรงนี้นะฮะเป็นฟอนต์อื่นเนี่ยคือลาตินหมายความว่ามันจะเป็นเรื่องของตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ เป็นลาตินนะฮะฉะนั้นภาษาไทยมันจะไม่มีผลนะครับ คุณก็เลือกไปนะครับว่าเป็น all script นะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะเลือกเฉพาะภาษาอังกฤษเป็นแบบนี้แบบนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็ไปดูนะครับมันก็จะรวมตัวเลขด้วยนะครับภาษาอังกฤษตรงนี้เราปุ๊บสมมุติเราผมให้แอนนะครับ จี เอ็ม โอ แล้วก็ฟอนต์น่าจะสิบแปดนะฮะยี่สิบแล้วกัน แล้วก็จัดกลางนะฮะจัดกลาง เป็นไงฮะ เรียบร้อยนะครับหืม before อ่า ก่อน สิบสอง point นะฮะไม่มีอะไรไหมฮะอ่ะ โอเคแล้วกันปุ๊บ มันอยู่ตรงกลางนะครับนะฮะ layout ตรงนี้นะฮะ ทีนี้มันไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมขอไปก่อนทีหนึ่งไม่ใช่แค่นั้นนะฮะ มันมีตรงนี้อยู่นะครับ ตรงนี้นะฮะ เป็น layout view นะครับ เป็น document map เนี่ยปุ๊บ อ้า มันมีตอนที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะ หมายความว่าถ้าคนเลื่อนเลื่อนไปแล้วเนี่ย เฮ้ย อยากจะกลับมาแก้ตอนที่หนึ่งทำไง กดไปครับ คลิกปุ๊บ มันก็จะวิ่งขึ้นมาเลยนะฮะ เป็น เป็น navigator นะครับ นี่ผมลองจะ ทีนี้เราจะทำยังไงนะฮะ เวลาเราจะขึ้นตอนใหม่นะครับ ผมแนะนำว่าให้เรากด page break นะครับ กดไปตรงนี้นะฮะ ตรงท้ายที่สุดของตรงนี้แล้วก็ insert นะครับ แล้วก็ page นะฮะ page break นะฮะ มันก็จะ มันก็จะไม่ยุ่งกันนะครับนะฮะก็เป็นลักษณะนี้นะฮะนั่นหมายความว่าคุณจะนะฮะคุณจะเพิ่มนะสมมุติเอาผมพิมพ์ให้ดูก่อนนะครับ ตรงนี้นะฮะเวลาคุณจะเพิ่มเนื้อหามานะครับผมคุณ enter เนี่ย ปั๊บ ไม่เป็นไรนะครับไม่ไม่ไม่มีการไม่มีความกระทบนะฮะสมมุติคุณไปแก้ไขงานตัวเก่าแต่ถ้าเกิดว่า คุณไม่มี page break นะครับเอา นะฮะ อันนี้เป็นแค่คุณคุณแค่เคาะไปอย่างเงี้ยนะฮะหน้าใหม่ตรงนี้นะฮะ สมมุติเราเป็นไอ้นี่เลยนะฮะเราทำเป็น ตอนที่นะครับ ตอนที่สองนะฮะแล้วก็ ทำเป็น heading นะครับปุ๊บ มุดคุณไม่ได้ทำเป็น page break ไว้นะครับคุณ enter ไปปุ๊บเลื่อนนะครับหน้าเลื่อนนะครับฉะนั้นนะฮะเราต้องจัดการนะครับตรงนี้นะฮะ page break ไปนะฮะ insert นะครับ page break ปุ๊บ นี้เราจะดูยังไงมีตรงไหนนะฮะเราไปตรงนี้นะครับเรากดตัวพายตรงนี้ครับปุ๊บ page break อยู่ตรงนี้ครับมันขึ้นมาแล้วเห็นตรงนี้นะฮะไอ้ตรงนี้ตัวพายเนี่ยคือตัว ตัว enter นะครับเรา enter ไปสองทีนั้นเราก็ ลบตรงนี้ไปนะครับมันก็จะขึ้นมานะฮะไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวนะครับปุ๊บปิดก็เป็นอย่างนี้นะฮะดังนั้นพอเรา enter ไปปุ๊บไม่มีผลนะครับ ทีนี้เรามาดูนะฮะตรงนี้เป็นตอนที่สองนะครับอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะเราขึ้นไปตอนที่หนึ่งใหม่นะเดี๋ยวผมจะทำเนื้อหานะครับ เนื้อหาตรงนี้นะเอาไปใส่ให้ตอนที่สองด้วยนะฮะ ปุ๊บ enter ไปก่อน ตอนที่สองไป เสร็จแล้วผมนะฮะ page break นะฮะ ปึ๊บ อ้าวทำไมมันกระเด็นมาอย่างนี้ล่ะมันเว้นตรงนี้นะฮะเราไปดูตรงนี้นะครับ นะฮะไปดูหน้าแรกนะครับเรากดกดพายนะครับอ้าว page break มันมันมาอยู่ตรงนี้นะครับฉะนั้นคุณตรงนี้มันมีตัว enter อยู่นะครับคุณไปลบตรงนี้นะครับ ปึ๊บนะฮะ page break ก็จะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะได้ขึ้นมานะครับเป็นตอนที่สามนะครับ อ่ะ แล้วก็ heading นะครับ ในกรณีที่คุณอยากได้นะฮะแบบ อ่าเรียกว่า อะไรสักอย่างนะฮะมี quote นะฮะมี strong นะฮะ หรือจะ new style อะไรของคุณก็ได้นะครับ สมมติว่าคุณจะเอาลง space อะไรตรงนี้สมมติ คุณจะทำแบบ เหมือนเป็นยังไงนะฮะ เป็นคำพูดบรรยายอะไรต่างๆที่เราต้องการให้เป็นตัวตัวเอียงนะฮะ ที่ตรงนี้นะครับเราทำตัวเอียงนะครับ เปลี่ยนไป all script นะครับเป็น นะ เป็นสิบหกนะฮะปุ๊บ สิบหกนะฮะ ตรงนี้นะครับเป็น ตัวเอียงนะครับปุ๊บ กดไปปุ๊บ มันก็จะเป็นตัวเอียงนะครับฉะนั้น พอคุณอยากได้ตัวเอียงเนี่ย นะฮะอันนี้เปลี่ยนฟอนต์ไปแล้วนะฮะคุณอยากได้ตัวเอียงนะครับคุณไม่ต้องไป ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับคุณก็เลือกนะครับสมมุติเราทำตรงนี้หนาตัวหนาถูกทำให้ดูนะครับตรงไฮไลท์ตรงนี้ ครับผมก็ไปเลือกตรงครับไอ้ตรงนี้เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อหน่อยนะฮะ ตัวเอียงครับ จะได้ไม่สับสนนะฮะตัวเอียงปุ๊บ แล้วกดตัวเอียงปุ๊บ มันก็จะเอียงให้นะอ้าวปรากฏว่ามันเอียงทั้งพารากราฟนะครับนะฮะก็คุณก็ต้องดูให้ดีนะฮะ นะครับเป็นอย่างนี้นะฮะเราก็จะมีได้นะฮะอีกอย่างหนึ่งวิธีการสมมุติว่าเวลาคุณเขียนนะฮะ อ่า รู้สึกว่าเอ้ยมันลำดับขั้นมันน่าจะเปลี่ยนนะโดยเฉพาะเวลาคุณเขียน เขาเรียกว่าอะไรฮะเขียนหนังสือทั่วๆไปนะครับ e บุ๊กทั่วๆไปเนี่ย ก็คืออย่างอย่างผมนี่จะทำก็คือคือคือนึกอะไรได้เขียนไปก่อนนะครับยังยังไม่ต้องมาเรียงบทสุดท้ายเนี่ย นะฮะแล้วผมก็ต้องมาเรียงใหม่นะครับสมมุติว่าเอ้ยผมอยากได้ตอนที่สามเนี่ยมันเป็นตัวเริ่มต้นทำยังไงดีผมลากขึ้นไปนะครับผมลากตรงนี้นะฮะขึ้นไป อยู่ตรงนี้ปุ๊บ โอเคครับสรุปว่า โปรแกรมผมมีปัญหานะครับผมไปเช็คดูนะฮะ ก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะต้อง ลากขึ้นไปได้นะครับลากไปลากมาได้นะครับคือสลับสับเปลี่ยนได้แต่ทีนี้ก็คือว่าเออเวอร์ชันใหม่ๆหรืออะไรต่างๆมันมีบั๊กอยู่นะครับ ผมไปเช็คในอินเทอร์เน็ตแล้วมันมีบั๊กอยู่มันก็เลยเลื่อนไม่ได้นะฮะ ปรับไม่ได้เลยประมาณนี้นะฮะก็ต้องรอเขาอัปเดตไปนะครับนะฮะ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าถ้าเกิดตรงนี้มันหายไปหรือว่ามันไม่มีเนี่ยทำยังไงนะฮะ ไปที่นี่นะครับไปที่ view นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ navigation pane นะฮะ navigation pane นะ ปุ๊บนะครับจะแสดงออกมานะครับ ทีนี้เนี่ยข้อดีของการที่เรามีตรงนี้คืออะไรนะครับเวลาเรา search นะฮะ ปุ๊บนะฮะ พูดว่าเรา search เลขห้านะครับ ดูเลขห้าเยอะๆนะครับมีมี มีหกด้วยฮะเลขหกด้วยไปปุ๊บ ขึ้นมาเลยนะครับมันจะมีอยู่ตรงนี้ว่าเฮ้ยมันมีที่ไหนบ้างนะครับนะฮะ จริงๆมันจะบางบางรุ่นมันก็จะบอกนะครับว่ามันอยู่ตอนไหนนะครับ นะฮะ เออถ้าเป็นรุ่นรุ่นเก่าๆกว่านี้หน่อยนะครับตัวหนึ่งก็จะ จะจะชี้นะครับว่ามันอยู่ตอนไหนนะครับก็คลิกคลิกเข้าไปในในตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะอยู่หน้าเดียวกันนะอันนี้มันรุ่นใหม่เกินนะฮะก็เลย เอ่อแยกกันมาแล้วก็เลยทำงานลำบากขึ้นนะครับก็เป็นเป็นสิ่งที่เราให้ดูนะครับว่าเฮ้ยเราทำตรงนี้นะฮะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็ คือพอเราทำการแก้ไขอะไรสักอย่างนะครับครั้งหนึ่งปุ๊บ ไอ้สีนี้มันก็จะหายไปนะครับไอ้ตัวไฮไลท์นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ